เอาละครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีรถ SUV สวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมก็คือตัว Isuzu Mu-X นะครับผมคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดของขับ 2 นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2015 เครื่อง 2.5 ตัว Navi นะครับผม คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงก็พาชมกันครับ ไปกัน มาเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับผมคันนี้ก็ได้หน้าเดิมๆนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกและไฟ daylight นะครับผมกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมครับผม ไปส่วนของล้อแม็กนะครับผมคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะครับผมมาพร้อมกับยางโอตานิปี 23 ดอกยางเหลือๆใช้งานไปยาวๆเลยครับผม ต่อมาแล้วจะพาชมสีรอบตัวรถกันนะครับผมคันนี้เป็นรถสีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยกริบๆเลย เดี๋ยวแวะตรงนี้นิดนึงนะครับผมคันนี้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมมือจับคันนี้เป็นมือจับโครเมียมนะครับ ได้สีเดิมทั้งคันนะครับผมคันนี้น็อตไม่มีขยับเลยครับผมสภาพ โรงงานเป็นไงสภาพเป็นแบบนั้นเลยครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะพาชมตัวรถกันแต่ก่อนที่แวะชมตัวรถเดี๋ยวก็แวะชมหลังคาก่อนดีกว่า คันนี้นะครับผมรถไม่ได้จอดตากแดดนะครับผม รถมีที่จอดในร่มนะ แลกเกอร์ไม่มีด่างเลยครับผม ในส่วนของภายในนะครับผมคันนี้ได้เป็นภายในสีดำนะครับผมตัดกับสีครีมนะครับแล้วก็มีตกแต่งลายไม้ด้วยเล็กน้อยนะครับผม ตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผมสภาพไม่มีขาดไม่มีฉีกนะเป็นเบาะเดิมนะครับ มานั่งแล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมไมล์ก็อยู่ที่ 245,000 โลนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม คอนโซลสวยนะครับผมอาจมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าเขาวางตัวแผ่นรองกันลื่นไว้สำหรับเสียบโทรศัพท์มานะครับ ตัวจอนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมจะใส่ DVD CD ได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็สามารถให้จอมาออกที่ตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเดินไปให้ดูนะครับ ตัวแอร์นะครับผมเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆเลยครับผม มาต่อที่เบาะแถว2นะครับผมสำหรับคุณหนูๆนะครับผม เบาะแถว2นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผม นี่ทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้ครับผมมีจอให้เด็กๆไว้ได้ดูกันด้วยนะครับผมแอร์นะครับผมสามารถปรับแยกต่างหากตรงนี้ได้นะครับผมมีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับตัวเบาะแถว3นะครับผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมสภาพไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผม เปิดฝาท้ายมานะครับผมก็อยู่ในภาพสวยๆครับผม ตัวนี้ก็เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับผม ตัวชุดเครื่องมือนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ครบนะครับ แวะที่ช่วงล่างกันนิดนึง ช่วงล่างคันนี้นะครับผมก็มีเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวล้อไหลยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมช่วงล่างนะครับผมไม่ติดสนิมไม่ติดแดงนะครับผม ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ก็ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผม ฝาหน้าเดิมนะครับผม น็อตไม่เคยแกะครับ แก้มเดิมครับผมคานหน้าเดิม เพจอยู่ครบนะครับผม เครื่องยนต์นะครับผมไม่ดังไม่ควัน ไม่เยิ้มนะครับผม ไม่มีไอนะครับ ก็จบการรีวิวสำหรับ Mu-X สวยๆ สภาพนางฟ้าคันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับผมจบสดเราไม่มีแวตนะครับผมจบราคาไหนราคานั้นเลย มีฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 72 งวด งวดละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับผมมาดูรถตัวจริงที่ซอยสวนสยามซอย 16 นะครับผมหรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 097 075 5883 แล้วพบกันนะครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ